เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเอง <laughs> โอ้โหทำไมบรรยากาศมันดีเหลือเกินทะเลแถวนี้เนี่ยฮะมีหาดทรายโคตรจะสีขาวขาวตรงไหนวะมันสีน้ำตาลหรือเปล่ามันออกครีมๆนะพี่ก็จริงอะไรวะเนี่ยแล้วในตอนนี้เราไปอยู่กับเกม Vivaland นะครับ Dream House นั่นเองเป็นเกมแต่งบ้านมันก็ไม่เชิงแต่งบ้านนะมันถึงขั้นสร้างเลยแหละใช่แล้วในวันนี้ผมจะมาเป็นวิศวกรสร้างบ้านกันเองนะครับผมจะมาสร้างบ้านที่ผมอยากจะอยู่เอาจริงผมก็ไม่มีพื้นฐานในการสร้างบ้านอะไรหรอกแต่วันนี้เราจะผันตัวมาเป็นวิศวกรเว้ยเฮ้ยเอาเป็นว่าเราไม่พูดอะไรมากดีกว่าเรามากดสร้างเมืองสร้างบ้านดีกว่านะเข้าไปที่ตัวเมืองเลยเอ๊ะมีเข้าร่วมเมืองกับสร้างเมืองเหรอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะไปนะฮะสร้างเมืองชื่อเมืองของคุณชื่อว่าอะไรภาษาไทยได้หรือเปล่า ภาษาไทยได้ด้วยเหรอเฮ้ยทำไปเล่นไป <laughs> อ่ะชื่อเมืองผมแล้วกัน <laughs> เมืองดีๆที่ไม่น่าอยู่อะไรวะเนี่ย <laughs> กดสร้างได้ด้วยโอ้โหสร้างได้ด้วยอะไรวะเนี่ยมาโอเค บรรยากาศคือแบบว่าดีมากเลยเลือกที่ดินนะครับเลือกที่ดินอยู่ตรงไหนดีครับทุกคนอยู่บนฝั่งนู้นก็ได้เหรอเฮ้ยทำไปเล่นไป อยู่ฝั่งนี้ก็ได้แต่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็คือต้องข้ามไป เฮ้ยทุกคนอยากได้ตรงไหนครับอยู่แถวนี้ดีไหมอ่ะหรือเอาตรงนู้นดีแต่ดูมันดูแบบไกลเกินไปไหมเวลาจะไปไหนตอนไหนก็ต้องนั่งเรือ <laughs> น่าจะไม่สะดวกเท่าไหร่เอาเป็นว่าเอานี้แล้วกันนะครับชายหาดใหญ่ๆจัดไปเลยแล้วกันนะครับผมมาพื้นที่ของเรานะตอนนี้ว้าวพื้นที่อย่างแจ่มนะครับ พื้นที่แจ่มมาก ดูดิ ใช้ได้เลย เฮ้ยไม่ธรรมดานะเว้ย อุ้ย ตรงนั้นคืออ๋อเห็นภัตตาคารมีชายหาดตรงนี้ให้ไปนั่งเล่นแต่เหมือนพื้นที่จะไม่ใหญ่ปะสิ่งสำคัญเลยนะ การที่เรามาเล่นเกมแต่งบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีบ้านถูกไหมอะในหัวของผมเนี่ยอยากจะสร้างบ้านให้มันใหญ่โตก็จริงนะแต่ว่าคิดไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าผมจะจัดสรรแล้วกันนะครับจะทำเป็นบ้านของผมแล้วกันเอาไว้ในการแบบ cast เกม <laughs> เดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อนวันนี้ก็เป็นวิศวกรวันนี้เราจะทำห้อง cast เกมนะครับเป็นตัวบ้านหรือเราจะทำห้อง cast เกมแยกออกมาจากตัวบ้านก็ได้เหมือนกัน แต่พูดถึงเวลาตอน cast เกมเสร็จมันก็ง่วงนอนใช่ไหมเอาจริง <laughs> เอาเป็นว่าอ่ะผมจะทำเป็นสองฝั่งแล้วกันฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้อันนี้จะเป็นบ้านแบบว่าเอาไว้ใช้อยู่กินอยู่อาศัยนะครับแต่ประเด็นคือผมเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจกระโดดไปกระโดดมาสองบ้านกูรวมมันเลยแล้วกัน <laughs> วิศวกรเปลี่ยนใจง่ายนะบอกเลยแต่ถ้าคุณมาติดต่อผมในการออกแบบบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะได้อะไรที่แปลกใหม่ เป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นสวนแล้วกันนะที่ผมคิดในภาพนะก็ไม่เชิงสวนหรอกอาจจะเป็นที่จอดรถเอายังไงดีวะ <laughs> ผมว่าเราจะจับจ่ายใช้สอยกันตรงนี้แล้วกันนะครับโซนนี้เลยตรงนี้แล้วกันอันนี้เป็นบ้านเป็นบ้าน ตั้งมันไป แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วทางเข้าประตูอยู่ไหน What แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นด้านหลัง ติดมานะครับ ดึงมาประมาณนี้ แล้วผมก็จะทำตรงนี้เป็นที่ออกไปนะครับ ชายหาดได้ อ่าฮะ เราต้องจัดโครงสร้างก่อน โครงสร้างนี้เป็นแบบที่ออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ตีขึ้นมาปิด ประมาณนี้ประมาณนี้ไว้ก่อน โอเค น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาข้างหลังก็คือตรงนี้จะมาแบบว่าขึ้นบันไดมาแล้วใช่ไหม แล้วเข้าไปตรงนี้ห้องครัวหรืออะไรก็ตามนะฮะ ให้มันออกจาก ชายหาดได้ เย้ ส่วนบ้านเราลงสีขาวไว้ก่อนนะครับ อ่าฮะ เพื่อความเป็นเขาเรียกว่าอะไร รองพื้น ต้องรองพื้นก่อน ใช่ ทาสีก็ต้องมีรองพื้น ถูกไหม ใช่แล้วครับ ต้องมีรองพื้น <laughs> ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องใส่พื้นปะ ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของเขาเรียกว่าตัวบ้านแล้วนะครับ แนวสีข้างล่างจะเป็น ลายอะไรดี ลายไม้ อ่าฮะ ดีไหม นี่เลย สวยดี นะครับ แล้วก็ วอลเปเปอร์อย่างเงี้ย ผมอยากจะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะ เป็นสีเทาไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้างใน อี น่าจะสวยอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำประตูด้านหน้านะครับ ประตูทางเข้าที่ผมจะทำนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้ นี่ใส่เข้าไปไหนวะ มันจะมีแบบสีสวยบ้างไหม เอาแบบนี้ไปก่อน นี่แบบ modern นะ นี่ใส่เข้าไป นี่ก็คือประตูบ้านของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประตูอันนี้เป็นประตูทางออก ใส่เข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับ โอ้โห มันเล็กไปป่าวะบ้านกู <laughs> นะพื้นที่มันมีอย่างเนี้ย มันต้องใช้สอยอย่างประหยัดอะเนาะ แล้วก็ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมก็อยากจะแบ่งห้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่า ใช้นะฮะในการทำครัว น่าจะเล็กไป <laughs> น่าจะเล็กเกินไป ไม่น่าใช้ได้ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค นะฮะ หลักฮวงจุ้ย ประตูห้ามชนกัน ได้ปะ หรือไม่ได้ อาจจะได้ก็ได้นะ เปลี่ยนใจละ <laughs> อันนี้ผมอยากจะทำเป็น ให้บ้านมันยกตัวสูงขึ้นอีกนิดได้ไหม ประมาณนี้ ฮะ แล้วก็เมื่อบ้านสูงอ่ะ มันสามารถดีดบ้านขึ้นได้ไหม อยากดีดบ้านขึ้นมากเลย คือถ้าดีดบ้านขึ้นได้นี่แบบโอ้โหจะสวยเลย นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆลองหาวิธีการแต่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดใช่ไหม บันไดตัวบ้านนะ ขึ้นหลังคากันเลยทีเดียวเชียว ผมติดบันไดทางขึ้นไปตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะดีที่สุดละ บันไดมันเล็กไปปะวะ <laughs> น่าจะได้อยู่แหละโอเค เราก็จะมาเริ่มซอยห้องทำไมบันไดมันยาวจังเพราะว่าบ้านมันสูงใช่ไหม แล้วถ้าบ้านผมต่ำอ่ะ อ๋อบันไดก็จะลงด้วยอ๋อโอเค ไม่เป็นไรผมเป็นคนชอบที่แบบว่าบ้านเพดานสูงนะครับเวลาซ่อมไฟอะไรอย่างงี้ มันจะได้แพงๆนิดนึง <laughs> ซ่อมไฟแพงจริงนะเว้ยพวกแบบว่า บ้านหรืออะไรตึกคอนโดแบบ chandelier นะฮะ ค่าซ่อมโคตรแพงนี่อะไร เสาเข็มในบ้าน แล้วก็ใส่รั้วก่อนเลยนะแล้วก็อย่าลืมนี่รั้ว1รั้ว2ปิดนะต้องปิดนะไม่ปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวคนกระโดดเข้าบ้านนะ <laughs> อ่ะฮะ ต้องบอกว่านี่คืออาณาเขตของข้า แล้วกฎหมายจริงๆมันต้องนะต้องแบ่งนะต้องเว้นนิดนึงนะถึงจะใส่รั้วได้แต่ช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า เอาไว้เข้าบ้านเฉยๆนะครับ ก็มีรั้วไว้ก็ดีนะฮะก็ดีก็ดี จริงๆมันควรจะเว้นระยะรั้วด้วยนะแต่ช่างมันเถอะนี่มันคือเกมอย่าไปคิดมาก <laughs> มีชั้น2แล้วอ่ะโอเคมีบันไดขึ้นชั้น2หลังคายังไม่ใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแต่งภายในก่อนนะครับแล้วก็แบ่งโซนห้องก่อนนะ สิ่งที่ผมจะแบ่งโซนห้องก็คือในหัวที่ผมจะตั้งไว้ก็คือตรงนี้จะเป็นห้องแบบว่า เอาไว้แบบทำครัวอะไรอย่างงี้ดีไหม เป็นห้องเอาไว้ทำครัวนะครับเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีประตู อะไรล่ะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วอันนี้ผมจะจัดเป็นเหมือนแถวเป็นห้องน้ำห้องหนึ่งแล้วกันห้องน้ำน่าจะประมาณนี้พอ หวังว่าจะพอนะ <laughs> น่าจะพอใส่เข้าไป ตรงนี้ก็เป็นประตูห้องน้ำหน่อยอยู่ไหนวะประตูห้องน้ำ เป็นไง ประตูห้องน้ำบอกเลยว่าใหญ่โตโออานมากใหญ่ปะวะ <laughs> ไม่ได้ค่อยขยายแล้วกันอันนี้จะเป็นห้องสไตล์ครัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวโซนนี้จะเป็นแบบว่าเข้ามานี่จะเป็นห้องนั่งเล่นลอยนะฮะห้องรับแขกตรงนี้ รับแขกอันนี้ก็อาจจะเป็นนั่งเล่นดูทีวีอะไรตรงนี้ไม่ได้ติด <laughs> ไม่ได้ โอเคเริ่มคิดหนักแล้วแต่ที่รู้ต้องมีหน้าต่างนะครับบ้านเรานี่แต่อยากจะหาที่แบบว่าหน้าต่างให้แบบว่าบานใหญ่ๆนะครับ ลมเข้าดีๆโอ้อันเนี้ยกระจกห้องน้ำได้อยู่นะ ได้ปะ จะมีใครมาแอบดูกูปะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน จะได้มีแสงเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้เอาไว้ฆ่าเชื้อ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ บานใหญ่สะใจมากอันนี้อาจจะแบบว่าติด มันใหญ่ไปปะวะมันใหญ่กว่าประตูอีกนะ อ่ะ มันใหญ่กว่าประตูอีกนะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ มีหน้าต่างมีประตูนะครับ สัก2บาน บอกเลยว่าแม่บ้านนี่ชิดกันมันจริงๆมีลมมีอากาศถ่ายเทได้ดีนะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานโอเคมีเก้าอี้ถ้าโต๊ะรับแขกก็น่าจะใช้โต๊ะบนได้อยู่นะ อันนี้แบบติดไอ้นั่นเลยเอ้ยน่าสนใจแบบเนี้ยชอบอยู่นะ อันนี้แล้วกันในการรับแขกอยู่ไหนวะ นี่ ดูดีวางตรงนี้เก้าอี้ที่เหมาะกับบ้านผมนะเป็นเก้าอี้ไหนดีทุกคนคิดว่า บ้านโทนนี้ควรจะเป็นเก้าอี้ไหนเก้าอี้นักเรียนไหม <laughs> ไม่น่าใช่ เฮ้ยโหนี่มันดูดีเกินไป นะฮะอันนี้แล้วกันง่ายๆง่ายๆ ใส่เข้าไป มีอะไรค่อยว่ากัน ก็จะประมาณนี้ โซฟาไม่มีหรออยากได้โซฟาจังเลย นี่มันเป็นเปอะไรที่นั่งอ๋อตั้งเครื่องแป้งนี่ไงโซฟาพูดถึงก็มาแล้วโซฟาเอาเป็นลายไหนดีทุกคน โซฟาถ้าจัดได้ก็อยากจะจัดที่มันแบบว่า ยาวๆนิดนึงนะ แบบว่าให้แบบว่ามานั่งรับแขกนี่สีเทาเป็นไง เก้าอี้ก็ขยับหน่อย อันนี้ก็ขยับไปนะครับมีเตียงด้วยเหรอเอาเลยเหรอใจเย็นดิ <laughs> ยังไม่ถึง ค่อยๆไปมีกระถางต้นไม้โอ้ยเยอะแยะหมดเลยนะของเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ถือว่าใช้ได้มีผ้าม่านเอ้ยผ้าม่านเหรอ น่าสนใจนะผมชอบเป็นแบบนี้นะ ติดไว้ สักอันสองอันนะครับ มันต้องใช้แน่ๆ มันต้องมีเอาไว้ปิดแดดกันแดดกันบ้างไม่งั้นร้อนตายห่าสิ่งสำคัญที่ผมจะสร้างต่อจากนี้นั่นก็คืออุ้ยมีหมอนด้วยเหรอ วางได้ป่ะ เฮ้ยวางได้ นี่ไงวางหมอนไปเลย ต้องมีหมอนนั่งพิงนะครับทุกคน อ่าฮะ ถือว่าดี ดีมาก ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยครับก็จะมีพรมนั่งตรงนี้นะครับนั่งพรมได้เลยอ่าฮะ ถ้าผมใส่พรมอีกอันหนึ่งอะได้ไหมได้เหรอ ผมยังใหญ่ แจ๋วเลย <laughs> สวย แล้วทีนี้ผมอยากจะใส่เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็คือเทียนไขเกี่ยวอะไรวะ <laughs> คนสะดวก มันไม่ใช่ นี่คืออะไรฮีเตอร์ ทุกวันนี้บ้านผมก็ร้อนอยู่แล้วไม่รู้จะร้อนอะไรนักหนาบอกเลยแค่โซนนั่งเล่นนี่ก็กินเวลาผมไปนานเหมือนกันนะ ทีวีบางเฉียบด้วย <laughs> ชื่อของทีวีบางเฉียบได้ทีวีบางเฉียบติดผนังเฮ้ยเนี่ยติดผนังมีแบบไม่ติดผนังเหรออันนี้ตั้งอ่ะเฮ้ยเราต้องเอาติดผนังใช่ไหมทีวีพลาสมาแบบบางเฉียบติดผนังนะครับผมตั้งตรงนี้เลย เอาไว้แบบว่าคุยเรื่องประชุมอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถคุยได้นะฮะแล้วก็อยากจะห้องนี้ผมอยากจะปิดนะเอาไว้แบบเป็นที่ส่วนตัวตอนนี้เป็นที่รับแขกก็พออะไรประมาณนั้น นั่นก็ต้องทำ partition กั้นห้องอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เบี้ยววะเบี้ยวไอ้ <laughs> เบี้ยว <laughs> เหมือนจะเบี้ยวนะฮะทุกคนเหมือนจะเบี้ยวนะเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว ลากปิดเลย โอเค แล้วจริงผมย้ายทีวีมาอยู่นี้ก็ดีเหมือนกันนะก็ดีนะก็ดีเหมือนกัน นี่ไง ได้พอดีเลยสวยครับผมมีโซฟานั่งดูได้ดูนู่นดูนี่ เอาลงมาหน่อยไม่งั้นเงยคอก็ดูคอหักก็ชิบหาย ตรงนี้ก็ต้องมีโต๊ะที่วางนะครับเป็นมาตรฐาน ของเรา นี่สวยอยู่สวยอยู่ วาง <laughs> ของดีหรือมีอันที่สวยกว่านี้ไหม อุ้ยอันนี้สวยกว่าวะ <laughs> อันนี้สวยกว่า ขออนุญาตนะครับ สวยกว่าก็ต้องเปลี่ยนกันนิดนึงนะฮะ ฮะ อุ้ยยังแจม เลิศสเปนตันละ จริง แล้วก็มีพวกต้นไม้เล็กๆวางสักหน่อยนะครับ ฮะ เพื่อความ ล่มเย็นสื่อนี่ ฮะ เฮ้ย มองไม่เห็นเลย <laughs> ใช่อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว ผนังสูงโปร่งนะครับ มีต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ทำ สีด้วย อย่าลืมทำสีนะครับผม การทำสีนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะบ้านคุณจะดูดีขึ้นเลย ฮะ เยี่ยมเลยว้าว แค่นี้ก็กินเวลาไปเกือบจะ เวลาเล่นจริงตอนนี้คือชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้เองเหรอ อะไรวะเนี่ยการตกแต่งบ้านมันยากเหมือนกันนะทุกคนเอาเป็นว่าห้องนั่งเล่น คือเยอะมาก มีภาพมีโปสเตอร์นะครับ สวยๆติดได้เยอะแยะเลยรูปมหากาพย์ นาฬิกาใช่ต้องมีนาฬิกาครับ ฮะแล้วก็นี่ก็เป็นรูปครับวางไว้ตรงนี้กลางๆเลย ฮะ รูปอะไรน้องแมวปะเฮ้ยรูปน้องแมวใช่มันต้องอย่างนี้แหละบอกเลยทำแค่ห้องนั่งเล่นยังไม่เสร็จเลยห้องคอมผมเนี่ย อ่ะ เครื่องฟังเพลงที่แบบว่าอ่ะก็ดีแหละ ไม่อะไรถามว่าเล่นดนตรีเป็นไหมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็น เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ก็อยากจะมีไว้แล้วกันอ่ะตั้งเขาเรียกว่าซื้อมาตั้งสวยๆนะครับตั้งเหลือตั้งเหลือ <laughs> ตั้งเหลือมุมห้องต้องมี เป็นโซนดนตรี you know yeah เปียโน มีไว้เล่นไหมไม่เล่นอ่ะเกะกะเก็บไปเถอะ <laughs> คือมันยังโล้นอยู่แหละผมเข้าใจเว้ยแต่ว่า ไม่รู้จะแต่งอะไร <laughs> ตอนนี้คิดไม่ออกอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันห้องนั่งเล่นโอเค โอ้โห ให้ตายเถอะ <laughs> นี่เราใช้เวลากันพอสมควรเลยนะ แต่ก็ตรงมุมนี้นะครับผมอยากได้ต้นไม้อ่ะต้นไม้แต่งอ่ะมีไหมแล้วก็โซนนี้ครับผมจะจัดเป็นไม้เลื้อยแล้วกัน นี่ไม้เลื้อยลงมาเป็นไง ได้ปะ ได้แหละ มันดูเป็นไงบ้านอยากย้ายขึ้นไหม <laughs> ก็ดูไปอีกแบบหนึ่งนะฮะมีใบไม้ในบ้านอะไรอย่างงี้ เกี่ยวไหมธรรมชาติสิ่งบ้านอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับห้องเข้ามาปุ๊บแล้วมีใบไม้ปลอมอะไรอย่างงี้ต้นไม้ <laughs> ต้นมึงก็ใหญ่เกินไม่มีต้นเล็กๆกูเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันห้องนั่งเล่นนะครับมีทีวีอะไรพร้อมสับละ ทีนี้จะเป็นห้องครัวนะครับกับห้องน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำห้องครัวก่อนแล้วกันจะทำทันปะวะเอาอีกสักห้องอีกสักห้องสิ่งสำคัญเลยคือห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ <laughs> ห้องครัวนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าไปเล่นน้ำใช่ไหมเราไปเล่นน้ำ แล้วก็เดินเข้าตรงนี้ไปเลยฮะ ตรงนี้เราอาจจะจัดเป็นแบบว่า โซนดีๆนิดนึงนะครับมีหินมีอะไรตอนนี้เอาไว้นั่งดู อันนี้ฮะเขาเรียกว่านั่งดูทะเลนะครับผมเป็นที่นั่งประมาณนี้เป็นที่นั่งประมาณนี้เลยนั่งดูนะครับเดี๋ยวจะมีโต๊ะวางน้ำชงน้ำชาตรงนี้นิดนึง นี่ไง วางสักมุมนี้ วางนี้ดีไหม ตรงนี้ดีกว่าจะได้มีเนื้อที่นั่งเยอะๆนะมันไปปิดเนื้อที่แล้วก็น่าจะใส่หน้าต่างนิดนึงนะครับเพื่อให้แบบว่าอากาศมันถ่ายเทได้ดีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค แล้วนี้ผมก็มาตกแต่งนะครับในส่วนของห้องครัว นะฮะน่าจะใช้เวลาเยอะอยู่ในเกมนี้ <laughs> เป็นเกมที่ดูดเวลาจริงๆเลยใช่ ผมเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะทุกคนอาจจะอยู่ในช่วงประมาณแค่10นาทีถึง20นาทีเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไร มันก็ได้อยู่นะ สำหรับใครที่ชอบตกแต่งบ้าน เป็นวิศวกรวันนี้น่าจะอีกนานครับ อีกยาวไกลเลยมีอะไรวะเนี่ยแก้วเอามุมนี้เลยไหมมุมนี้ เพราะว่ามันต้องอยู่หน้าต่างนิดนึงนะครับตู้เย็นขอแบบว่ารุ่นดีๆเลย นี่รุ่นดีจัด แล้วก็ที่ดูดควันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะใช้ได้ดีสูงไปปะทำไมมันกลับมาอยู่ห้องนั่งเล่นวะถามจริงนั่นน่ะสิผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่อะไรเทียนไม่ใช่เทียนนะ เชชู่ ชั่งกิโลด้วยโอ้มีพร้อมอ่ะแก้ววางไว้3ใบ ก็ดีครับมีอะไรให้มันแบบว่า ตกแต่งนะครับอือฮึอุ้ย นี้สวยอ่ะ เปลี่ยนแล้วกันนะแปลนี้แล้วกันนะครับทุกคน <laughs> เป็นเตาไฟฟ้าไงเรา ซิงค์ล้างเหรอ ไม่ซิงค์ล้างมันใหญ่ยังวะเฮ้ย <laughs> นี่ไงมีแบบเก็บข้างบนด้วย เก็บข้างบนก็ดีครับ ใส่ตรงนี้เป็นถังขยะฮะนี่ถังขยะ ตรงนี้เป็นจานนะ อันนี้เอาไว้แบบว่าเช็ด ดึงเช็ดอะไรสักหน่อยละกันประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็พริกไทยเอาไว้ปรุงเอาไว้ปรุง เอาไว้ปรุงประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะฮะ ชั่งกิโลด้วยเหรอ <laughs> ไม่ต้องชั่งก็ได้มั้งนี่แขวน อันนี้แขวนเลยนี่แขวนเลย อ่ะ พร้อมพร้อมบอกเลยว่าครัวผมพร้อมมากๆฮะ จริงของจริง อ่ะประมาณนี้ สวย บอกเลย โอ้โหห้องครัว บอกเลยว่าพร้อมตู้เย็นมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ซื้อเลยเตรียมไว้เลย <laughs> คือหยิบจับใช้สอยอะไรได้เนี่ยเดินแบบว่านั่งปุ๊บดูทะเล เดินเข้ามาล้างมือก่อนอะไรก็ได้แล้วก็มาทำกับข้าวนะครับก็จานก็อยู่ข้างบนก็มีอะไรอย่างนี้ ตู้เย็นเปิดมาวัตถุดิบเปิดเตาแก๊สทำกับข้าวควันออกข้างนอกโอ้โหถ้าแบบไม่พอเปิดหน้าต่างไล่ควันอีกเฮ้ยสุดยอดจริงๆคนคนนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้ห้องน้ำครับเดี๋ยว เราทำห้องน้ำก่อนมาดูครับว่าเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าห้องน้ำนี่เป็นห้องที่แบบว่าควรจะใหญ่มันเป็นห้องที่แบบว่าผมแบบต้องการที่มันแบบว่าจะใหญ่ขึ้นจริงๆนะห้องน้ำเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากมาโซนห้องน้ำนะครับ แน่นอนว่าผมต้องมีอ่างนี่ แต่ก่อนอ่างเนี่ยต้องเปลี่ยนกระเบื้องก่อน <laughs> เราต้องเปลี่ยนกระเบื้องก่อนโว้ยทุกคน กระเบื้องห้องน้ำมัน นี่ไง สวยปะแล้วก็อ่างนี่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวแช่ฝั่งนี้นะครับ เป็นไง ตรงกลางเลย ส่วน shower นะครับน่าจะโซนนี้แหละ อ่ะฮะขยับนิดนึงแล้วกันอันนี้ติดนี่ อือฮึ ติดไปเลย วางได้ไหม วางได้ดินี่ไง อันนี้คือตรงนี้เลยฮะสวยครับผม อ่าฮะสวยอย่างนี้ นี่คืออะไรอันเดียวกัน คืออาบน้ำแห้งนะโซนแห้งโซนเปียกแต่ถ้าแช่น้ำนี่ก็น่าจะ <laughs> เปียกหมดอะไม่สนนะ นี่คือ ตรงนี้ต้องมีครับ อือหือตรงนี้ละกันใหญ่ไปปะ ได้แหละสวยอยู่นี่คือ อันนี้อ่างลอยเหรอ อันนี้คืออะไรติดผนังเหรอฮะอุ้ยนี่สวยอะขออนุญาตเอานี่ออกนะฮะ <laughs> ของดี งะ โอ้ของจริงนะแล้วตรงนี้จะเป็นโถโคกพันนะครับ มีแบบดำๆไหม นี่อะไรอะสูงจังเลย มันสูงจังวะ ไม่ชินนะไม่ชินนะนั่งสูงๆอย่างนั้น <laughs> มันมีแบบว่าแบบสไตล์สี่เหลี่ยมไหมอ่ะ ไม่น่ามีโอ้โหโถลอย เอาไปล้างก้นสินะอันนี้ละกันกำลังดีตรงนี้ครับเวลาเราถ่างแบบว่านั่งจะได้ยืดขาเหยียดขาได้ครับติดกันไปบางที่นะเว้ยมันติดแบบนั่งตรงเนี้ยแล้วแบบชนกระจกอ่ะผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยไปพักโรงแรมไหมมันจะตั้งติดตรงเนี้ยแล้วแบบเข่ามันก็ชนกระจกที่อาบน้ำอ่ะคือแบบโคตรหงุดหงิดอ่ะ นี่มันเข้าลำบากมาก นั่งสองอันไว้ <laughs> เฮ้ยมานั่งเป็นเพื่อนกันก็ได้นะอะไรอย่างงี้ เครื่องซักผ้า ยังไม่มีโซนซักผ้าเลยดีกว่าส่วนผ้านี่เลยเอาแขวนไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้ อาบน้ำแขวนผ้าตรงนี้ได้เลย ตรงนี้แล้วกันอ่ะหล่นไหมอีกนิดเดียวเหยียบให้เนี่ย <laughs> แล้วก็น่าจะมีแก้วนี่ถ้วยเอาไว้ล้างโอ้โหสวย นี่ลืมกระจกอีกนะเนี่ยนี่ยังไม่ใส่กระจกนะ เชชู เพื่อนๆเชชูไว้ทางไหนกันครับอันนี้ก็จะเอื้อมไกลนิดนึงนะฮะไว้ตรงเนี้ย <laughs> อันนี้ก็จะเอื้อมไกลนิดนึงนะ นี่คืออะไรอ่ะผ้าเช็ดมือก่อนออกนี่มีผ้าเช็ดมือให้ครับผมเอ้ยไม่ดี ผ้าเช็ดมือคนอยู่ใกล้ๆซิงค์โอ้ยเมานี่ควรเช็ดมือตรงนี้ได้เลยครับนะเขาเรียกว่าล้างมือเสร็จเช็ดมือได้เลยนะเป็นไง เป็นไงอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ได้ดึงง่ายๆสายชำระไม่รู้นะเกมนี้มีสายชำระไหมแต่ของไทยนี่ควรมีนะครับทุกคนเพราะว่ามันล้างง่ายถ้าไม่มีนี่แทบไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยนะเอาจริงๆตอนที่ผมไปเดินห้างอ่ะ ผมไปเดินห้างแล้วแบบมันจะมีแบบบางแบบว่าเขาเรียกอะไรนะบางห้างเขาจะแบบอินเตอร์ไงเขาจะไม่ใช้สายฉีดก้น โคตรแบบไม่อยากเข้า กูอั้นแบบไปใช้ที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีนะไม่มี เหมือนจะไม่มีสายฉีดก้นนะครับโอเคเป็นบ้านต่างชาตินั่นเอง อดใจกันนิดนึงนะ <laughs> นะฮะเอาแบบนี้แล้วกันมินิมอลอย่า สูงไปปะ แต่ผมมาเป็นคนที่สูงประมาณ180กว่า น่าจะประมาณนี้ ดี อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับกับห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะ save หรือเปล่า <laughs> ก็ถ้ามัน save ต่อนะหลังจากที่ผมหยุดอัดไปแล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกัน part ต่อไปได้นะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วแสดงว่า save หายนะครับก็ถ้า part นี้ save มันบันทึกได้ก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็จะทำห้องครัวกับโรงรถแล้วเว้ยนะครับแล้วก็อาจจะทำสวนด้วยในครั้งต่อไปนะครับยังไงถ้าชอบดูยังไงอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเนี่ยก็วันนี้ขอบคุณมากนะที่เข้ามารับชมกันนะฮะก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะจ๊ะโอ้โหให้ตายเถอะวิศวกรอะไรวะเนี่ย <laughs> ให้มันเดินอย่างนี้ล่วงลงไปในช่องนี้จบเลยโอเคบ๊ายบายครับทุกคนวิวดีนะวิวดีนะ ดูหรูดูหรูมาแล้วจ้า